Pa diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ ก็ยังคงเป็นเครื่องล้างแรงดันสูงเช่นเคยครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Pumkin ครับ ก็ยังไม่เคยซ่อมเหมือนกันครับตัวนี้ ไม่รู้ว่ามีอาการอย่างไรนะครับ ผมต่อสายน้ำเข้าละ เดี๋ยวเราลองเปิดเทสดูครับว่ามันมีอาการแบบไหนเสียแบบไหน ครับ ก็ ไม่มีแรงดันนะฮะเครื่องแรงดันเป็นศูนย์ น้ำไม่ออกเลยครับมีแต่น้ำจากก๊อกนะครับที่ไหลออกเครื่องไม่ดูดน้ำเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปแกะกันดูครับว่าจะพอซ่อมได้ไหมลุ้นไปด้วยกันครับ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวต้องมาลองดูเนาะว่าระบบมันทำงานยังไง เขาก็มีตัว pressure switch ตัวนี้นะแสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถเป็น auto stop แต่เมื่อกี้เครื่องเครื่องเปิดตลอด นะครับเพราะว่าตัวเครื่องมันไม่มีแรงดันมันก็เลยไม่ตัดวงจรให้ อ่าอีกทีนี้ว่าสาเหตุของเครื่องไม่มีแรงดันเนี่ยครับเดี๋ยวคงต้องไล่เช็ควาล์วทั้งหกตัว เนาะลองทำวาล์วกันกลับ ดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงมีวาล์วตัวไหนชำรุดไหม อ่ะเดี๋ยวผมเช็ควาล์วกันกลับก่อนเนาะเดี๋ยวถอดตัวนี้ เพราะก็บ่อยๆครั้งเนาะที่เจอแล้วมันมีปัญหา ตัววาล์วกันกลับชำรุดเครื่องก็ไม่มีแรงดันได้ครับ โอเคนะ นี่ฮะ แต่ดูตัวนี้ลูกยางก็ยังโอเคอยู่นะสปริงก็ยังดี อืม เดี๋ยวต้องดูที่ตัวเสื้อด้วยฮะว่าเสื้อมันมีปัญหาไหม เพราะบางทีเสื้อก่อนก็มีปัญหาเหมือนกัน ลองดูตัวเสื้อนะ นี่ฮะเสื้อวาล์ว ดูว่ามันมีการสึกกร่อนไหม มีการชำรุดไหม โอเคนะก็ดูเหมือนจะยังดีอยู่นะฮะ ชุดวาล์วกันกลับนี่ก็ยังดีนะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวดูชุด auto switch นะ ว่ามันมีลูกยางอะไรชำรุดไหม ฮะลองแกะออกมาเนาะไม่เป็นสลักล็อกเนาะ ค่อยๆขยับนะ ดูว่ามันทำงานยังไงเนาะ มีเดือยออกมาอย่างนี้ แล้วก็ มีน็อต ต้องคลายน็อตตัวนี้ออกฮะ อืม ตัวนี้หลวมนะ ปกติมันน่าจะต้องแน่นกว่านี้นะ ก็เป็นข้อสังเกตนะ หรืออาจคุณพี่อาจจะมีการถอด ถอด ซ่อมมาแล้วบางส่วนเนาะ ลองถอดดูฮะว่ามันมีกลไกยังไง มีเข็มนะ มีลูกยาง ออกแบบค่อนข้างดีเนาะเป็นทองเหลืองแท้เลยฮะเนี่ย แล้วก็มีแกน มีสปริง มีแกนทองเหลืองนะ ปึ๊บ ตัวนี้ น่าจะต้องถอดได้นะตามหลัก อาจจะแน่นนิดนึงนะ นะข้างในมีลูกยางนะ ตัดต่อการทำงาน เดี๋ยวหา แว่นมาส่องดูเนาะว่าลูกยางมัน สภาพเป็นยังไง เพราะระบบพวกนี้มันสัมพันธ์กันฮะถ้ามันมีแรงดันรั่วเนี่ยมันก็ทำงานผิดปกติได้ฮะ ครับก็ ตัว แหวนตัวขาวเนี่ยฮะมันมีอาการชำรุดเนาะมีสึกบ้างแต่ไม่รู้ว่าถึงขนาดที่ตัวลูกยางนี่มัน มันจะกั้นน้ำไม่อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลูกยางดูนะ นี่นะครับเพื่อนผมแกะออกมาละ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ดู ไม่รู้ว่ามันใช่สาเหตุหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาลูกยาง ไซส์นี้ฮะเล็กๆ โอเคนะผมได้มาแล้วฮะไซส์เดียวกันนะ โอเคครับเดี๋ยวลองติดตั้งดู ระบีหน่อยนะ โอเคครับเพื่อน ผมก็แกะดูในส่วนของวาล์ว สร้างแรงดันเนาะ ก็ปรากฏว่าวาล์วตัวนี้เนาะ ที่ถอดออกมาเนาะสปริง สปริงนี่เสียรูปไปละนะตัวหนึ่ง นะฮะแล้วก็ตัว ตัวหัว หัววาล์วเนี่ยฮะบี้ ผิดรูปไปอย่างเงี้ยฮะก็น่าจะส่งผลทำให้ตัว ตัวเครื่องทำงานผิดปกติเนาะเครื่องนี้อาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวาล์วทั้งหกตัวฮะ แต่เดี๋ยวต้องต้องต้องหาดูว่า มันจะมีอะไรไหม โอเคครับเดี๋ยวเช็คในส่วนของตัวอื่นๆเนาะ ตอนนี้ผมถอดมาแล้วนะ ถ้าตัว หมวกวาล์วที่สภาพดีก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ไม่บี้นะแต่ก็เสียรูปไปนิดๆแล้วฮะ สปริง นี่ฮะสปริงถ้าตัวดีก็อย่างนี้ สภาพที่ดีอยู่ อันนี้ตัวที่ที่เสียรูปเนาะเนี่ยฮะเยินอย่างเงี้ย หมวกวาล์วเขาออกแบบมาดีเนาะเป็นสแตนเลสเลยฮะเนี่ย แข็งแรงเลยนะ แต่ก็ทุกอย่างเนาะก็มีอายุการใช้งานฮะ ถอดดูอีกตัวหนึ่ง มีหกหกตัวฮะ ข้างบนตรงนี้หกตรงไอ้ตรงนี้สามตรงนี้สามเนาะ ถอดง่ายนะไม่แน่ใจว่าคุณพี่เขา ถอดเช็ค มาบางส่วนบ้างบ้างหรือเปล่าเนาะ คิมมาดูฮะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ดีอยู่ไหม ไม่เสียรูปนะ แต่ก็สภาพเก่าแล้วฮะ น่าจะหลายปีพอสมควรนะ อ่ะสปริงตัวนี้ก็ยังดีนะ โอเคครับเดี๋ยวถอดดูสามตัวด้านบนกัน ถอดง่ายนะ เป็นทองเหลืองแท้เลยนะฮะเนี่ย ก็ถือว่า วัสดุที่ใช้ทำค่อนข้างดีนะ นี่ฮะ เสียรูปแล้วฮะ ดูดิ ตัวนี้บี้ไปหมดเลยฮะ แล้วก็สปริงไม่เห็นละ หายไปละ ตัวนี้ยังดี นี่ฮะ สปริง ก็ดูแล้วก็คงต้องเปลี่ยนชุดวาล์วสร้างแรงดันเนาะ แล้วเดี๋ยวประกอบแล้วก็ ลองเทสดูว่าแรงดันจะมาไหม ติดตามชมครับ โอเคนะครับเพื่อน ผมได้อะไร ในส่วนของ วาล์วมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวาล์วทั้งหกตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยว ไปลุ้นด้วยกันเนาะว่า แรงดันจะได้ไหม โอเคครับก็เปลี่ยนกันเลยฮะ ถ้าจะระบีช่วยหน่อยเนาะ ตั้งเข้าไปได้เลยฮะ ทั้งหกตัวนะ อืม ตรงนี้อีกสามตัวนะ ก็เปลี่ยนทั้งหกตัวเลยฮะ เนี่ยอีกสามตัว โอเคครับเติมน้ำมันเกียร์เลยฮะ ผมใช้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบเนาะ มันต้องเต็มนะฮะ เยอะไปหน่อยละ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องเนาะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้อง ให้มีพื้นที่อากาศได้ขยายตัวนะ อันนี้ผมเติมเต็มไปหน่อยละเดี๋ยว เอาออกฮะ โอเคฮะ โอเคครับประกอบกับที่เดิมเขาฮะ โอเคครับเพื่อนสำหรับการทดสอบเนาะเมื่อกี้ผมลองดูแล้ว ก็โดยรวมดีขึ้นครับก็วาล์วในส่วนของ วาล์วสร้างแรงดันทั้งหกตัวก็ทำหน้าที่ได้ดีครับก็แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ คิดว่ายังไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะเพราะว่ามีลักษณะทำแต่ว่าไม่ตัดการทำงาน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแรงดันเนี่ยขึ้นไม่ถึง เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนดูเนาะ โอเคนะครับ ผมก็ถอดออกมาละเขาจะเป็นซองอย่างนี้เนาะ ก็ถอดฝานี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นซอง ซ็อกเก็ตนะครับ ในการใส่ลูกยางก็จะอยู่ด้านในนี้นะ เราก็ถอดลูกยางออกมา ก็สำหรับลูกยางนะ ก็จะเป็นไซส์ สิบสองคูณยี่สิบคูณห้าจุดสาม นะ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกันฮะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งแล้วก็ทดสอบกันว่าจะได้เรื่องไหมโอเคครับเพื่อนได้อะไรมาละเนาะ เป็นลูกยางไซส์ สิบสองคูณยี่สิบคูณห้าจุดสาม นะ ตามไซส์เดิมก็เนาะ ก็ติดตั้งเข้าไปแทนตัวเก่าเลยนะ โอเคครับ จระบีช่วยทาหน่อยนะ ก็ติดเข้าไปตำแหน่งเดิมเขานะ ด้านเรียบเข้าข้างในนะหน้าเขาจะลงมาเสมอนะ ต้องหาไซส์ที่พอดีนะโอเคนะ ทารุทาจระบีช่วยหน่อยนะ เวลากดจะได้เข้าง่ายๆฮะ โอเคครับ ก็ติดตั้งเข้าไปตำแหน่งเดิมก็เลยฮะ นี่นะ กึ๊บโอเคครับ เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวไปทดสอบกัน โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราลองทดสอบดูเนาะ จะได้เรื่องไหม โอเคครับเพื่อน ก็เครื่องก็กลับมาแรงนะครับ และใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็แรงดันก็สามารถปรับนะครับ เร่งเบาได้ PA diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอ การแก้ไขปัญหาเครื่องล้างแรงดันสูง Pumkin ตัวนี้นะ Chicaco ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ สำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือผู้ที่กำลังสนใจในการแก้ไขเครื่องล้างแรงดันสูง ให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ